ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พบกันเช่นเคยกับรายการเรื่องเล่าพระบาลี วันนี้ก็มากับลูกเณรเอ็ดดี้ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว ตั้งชื่อเรื่องว่าเปรตหาค้อน60,000ตกใส่ ยิ่งกว่าหาฝนอีก เพราะว่ามันทรมาน ซึ่งเรื่องเล่านี้จะทำให้เราเห็นภาพของอะไร ของกฎแห่งกรรมที่ทำกับผู้ที่มีศีลมีธรรมว่าน่ากลัวขนาดไหน ซึ่งไอ้ค้อน 60,000 เนี่ยมันตกยังไงนะ เข้าใจง่ายๆก็เหมือนฝนตกนั่นแหละ นะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นจากอะไร ต้องติดตามจากลูกเณรเอ็ดดี้เลยครับ
วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเถระ ลงจากภูเขาคิชฌกูฏ พร้อมกับพระลักขณเถระ เห็นเปรตตัวใหญ่โตมาก ขณะจะไปบิณฑบาต ได้กระทำการยิ้มแย้ม แต่ไม่ได้พูดอะไร พอกลับจากบิณฑบาตเข้าไปในวัดเวฬุวัน ได้กราบทูลเรื่องนี้แด่พระศาสดา พระศาสดาตรัสว่า สัทธิกูฏเปรตนี้ในอดีตชาติ เป็นบุรุษเปลี้ย คือผู้ที่แขนขาไม่ค่อยแข็งแรง แต่ก็ทำงานได้บ้าง เขาเป็นผู้ชำนาญในการดีดก้อนกรวด วันหนึ่ง เขาได้ขออนุญาตจากอาจารย์ ทำการทดลองความแม่นยำของการดีดก้อนกรวด อาจารย์บอกว่าจะต้องไม่ทดลองกับโคหรือมนุษย์ เพราะหากโคหรือมนุษย์ตาย ก็จะจ่ายสินไหมให้แก่เจ้าของโคหรือญาติของผู้ตาย ดังนั้นจะต้องหาเป้าที่เป็นคนที่ไม่มีมารดาบิดาเท่านั้น จนบุรุษเปลี้ยมาเห็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าชื่อว่าสุเนตะ ซึ่งกำลังออกเดินบิณฑบาต จึงคิดจะใช้ท่านเป็นเป้าสำหรับดีดกรวด โดยมีความคิดว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านี้เป็นผู้ไม่มีมารดาบิดา เมื่อเราดีดผู้นี้ไม่ต้องมีสินไหม เราจักดีดพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ทดลองศิลปะก้อนกรวดที่บุรุษเปี้ยดีดไป เข้าช่องหูขวาไปทะลุออกทางช่องหูซ้าย พระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อโดนดีดลูกกวาด ได้รับบาดเจ็บ เดินบิณฑบาตต่อไม่ได้ ได้เหาะกลับไปปรินิพพาน หรือเสียชีวิตที่บรรณศาลา ต่อมาเมื่อชาวบ้านมาพบว่าบุรุษเปลี้ยเป็นผู้สังหารพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ได้ช่วยกันเอาก้อนหินขว้างปาจนถึงแก่ความตาย และเขาไปเกิดในมหานรกชั้นอเวจี เมื่อไปหมกไหม้อยู่ในนรกชั้นนี้ จนแผ่นดินโลกมนุษย์หนาขึ้นโยชน์หนึ่ง จึงได้มาเสวยเศษกรรมที่เหลือโดยมาเกิดเป็นสัตติกูฏเปรตที่ยอดเขาคิชกูฏที่มหาโมคคัลลานะแลเห็นดังกล่าว โดยที่ศีรษะของเปรตตนนี้ถูกค้อนเหล็กเผาไฟจนแดง 60,000 อัน ตีกระหน่ำอยู่อย่างต่อเนื่อง พระศาสดาครั้นนำบุพกรรมของเปรตนี้มาแสดงแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย คนพาลได้ศิลปะหรือความรู้มาแล้ว ย่อมทำความฉิบหายแก่ตนเองอย่างเดียว จากนั้นพระศาสดาได้ตรัสพระธรรมบทคาถาว่า ความรู้ย่อมเกิดแก่คนพาลเพียงเพื่อความฉิบหายเท่านั้น ความรู้นั้นยังหัวคิดของเขาให้ตกไป ย่อมฆ่าส่วนสุขธรรมของคนพาลเสีย เมื่อพระสัทธรรมเทศนาจบลง จนเป็นอันมากได้บรรลุพระอริยผลทั้งหลาย มีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น ส่วนข้อคิดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้น กราบนิมนต์พระอาจารย์ครับ
โมทนากับลูกเนเอ็ดดี้ด้วยนะ ก็ชัดเจนอยู่แล้วในพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าคนเรานะฮะถ้ามีความสามารถมีความเก่งแต่ว่าไม่มีคุณธรรมไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปไม่รู้จักความเป็นจริงของโลกและชีวิตชีวิตนั้นก็ย่อมมีแต่ความชิบหาย <laughs> ซึ่งบุรุษเปรี้ยคนนี้แหละเก่งมากนะดีดปุ๊บตายปั๊บเลยแล้วก็สามารถที่ใช้แค่ก้อนกรวดเนี่ยเป็นอาวุธได้ ตัวนั้นไม่มีแรงนะฮะ แขนขาก็ไม่มีแรงเปรี้ยง่อยเปรี้ยเสียขาไง นะฮะแต่ว่ามีแรงอยู่แค่ปลายนิ้ว มีแรงอยู่แค่ปลายนิ้วยุคนี้เห็นไหมฮะถ้าเข้าโซเชียล นะฮะบุญบาปอยู่ที่ปลายนิ้วเหมือนกันแค่สัมผัส นะฮะสัมผัสมือถือสัมผัสเมาส์ Facebook เราจะแชร์ธรรมะดีๆชื่นชมคนที่ทำดีก็ได้ หรือว่าเราจะไป สไลด์มือถือ Facebook คอมเพื่อจะโจมตีใส่ร้ายใครก็ได้ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราทำเหมือนบุรุษเปรี้ยเนี่ยแค่นิดเดียวนะ ก็ปัจเจกพุทธเจ้าผู้มีคุณธรรมพิเศษก็เป็นยังไงฮะโอ้โหไปอเวจีจากอเวจีก็มาเป็นเปรตซึ่งฝนหาค้อนนะฮะ 60,000 นี่สติกูตะ ตกถล่มทำลายศีรษะตลอดเลยตัวใหญ่ขนาดไหนอ่ะ แล้วก็ทรมานขนาดไหน เราทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ความรู้ความสามารถก็เป็นสิ่งที่ดีแต่การ รู้จักบุญบาปรู้จัก โลกและชีวิตตามความเป็นจริงเรื่องกฎแห่งกรรมซึ่งเป็นสิ่งที่เหนือจากชีวิตหลังความตายเราจะรู้เราจะเก่งเราจะสามารถแค่ในชาตินี้ไม่พอฮะ เราจะต้องรู้เก่งสามารถในการมีชีวิตอยู่ในสังสารวัฏด้วยจะได้ไม่ไปง่อยเปรี้ยเสียชีวิตเหมือนบุรุษเปรี้ยเห็นไหมฮะต้องไปทุกข์ทรมาน เราก็ต้องมาศึกษาธรรมะนะโยมนะศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมอดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด บาปกรรมทุกชนิดไม่ทำ บุญ ทานศีลภาวนาหมั่นสังสมแล้วก็หมั่นนึกถึงแล้วก็อธิษฐานจิตนะว่าให้ชีวิตของเรานั้นอยู่ในสัมมาทิฏฐิไปทุกชาติเข้าใจโลกและชีวิตไปทุกชาติบางชาติใช่ไหมไม่มีพระพุทธศาสนาแต่มีผู้มีศีลมีธรรมเช่นพระปัจเจกพุทธเจ้า เราจะบอกว่า ไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ต้องอธิษฐานจิตเอาไว้ทุกภพชาติต้องเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเราก็จะได้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปทุกชาติจนในชาติสุดท้ายชาติใดที่เราบารมีพร้อมเราก็ได้เข้าพระนิพพานนะฮะวันนี้ก็บุญรักษาธรรมรักษาทุกท่านให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามเป็นสัมมาทิฏฐิไปทุกชาติทุกท่านเทอญ